รีโว้ตัวเตี้ยเครื่อง 2.4 6 เกียร์นะคะ อาการก่อนมาเป็นยังไงบ้างคะพี่
คลัตช์ลื่นครับ
คลัตช์ลื่น คลัตช์แข็ง
แข็ง
รถไม่มีกำลังนะคะ ตอนนี้หลังยกนะคะ นิ่มไหมคะ
นิ่มครับ
เดี๋ยวลองเหยียบแช่ไว้หน่อยค่ะ ขอฟังเสียงหน่อย ปล่อยค่ะ เหยียบค่ะ ปล่อยค่ะพี่ ไม่มีเสียงดังนะ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวลองเข้าดูทุกเกียร์เลยว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม
ครับ
เข้าง่ายทุกเกียร์นะ เดี๋ยวลูกค้าลองเดินหน้าถอยหลังดูค่ะ สั่นไหม คันนี้บูช30 ปอนด์นะคะ ใส่เป็นผ้าผสมทองแดงเกรดพรีเมียม กับหวีสองชั้นสเต็ปนิ่ม ถอยหลังมาค่ะ สั่นไหมคะพี่ เคย อันนี้ลูกค้าเก่านะคะ เคยเอารถมายกคลัตช์กับเราแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นไงบ้างพี่
ดีครับ
ใช้ดีไหมคันนั้น
ดีดี ดีขึ้น
มาจากแถวไหนคะ
สังขะครับสังขะ
อ๋อ สังขละบุรี